เอาแผลกินอันนี้ดิ
สวัสดีครับผมเตรียมหากินทั่วทีบนะครับ หมายเดิมนะครับผม แต่ว่าย้ายมาที่ใหม่นะครับ ฝั่งนู้นมันเป็นต้นบัวนะครับผม มาลองเล่นปลานิลกันดูนะครับ มีแต่ไซส์ใหญ่ๆนะครับ
มือนี้มีระดับ
ตอนนี้ก็7 โมงกว่าๆ8 โมงแล้วครับ ปลาก็ยังเงียบอยู่นะครับผม เราลุ้นสายๆนะครับ เมื่อวานนี้ก็กินสายๆผม9 โมงเลยนะครับ วันนี้เราหลอกคนมาเชือดนะครับผม
ระดับมือโปรมาวันนี้ไม่ต้อง
พาเด็กมาตกปลานะครับนี่ครับ
ระดับมือโปรระดับมือโปรมาไม่ต้องกลัว
โปรแสนนะครับผม หลอกโปรแสนมาเชือดนะครับวันนี้ก็ลงชุดใหญ่ไป5เลยนะครับ นี่ก็ลองเล่นปลานิลดูนะครับผม ปลาก็ขึ้นดีเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ยังเงียบๆกันอยู่ นู่นครับฝั่งตรงข้ามนะครับผม เซียนมาจากพุทธไทยสงฆ์นะครับ
เสียบอยนั่งคาเด็ก
เสียบอยหลังคาเหล็กนะครับผมห้องแน่ห้องแน่ <laughs> อยู่ฝั่งตรงข้ามครับผมเล่นหลิวกันนะครับตีนะดินก็เล่นหลิว
ที่นาดินยังเครื่องนี้พี่ที
อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมว่า วันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับ รอลุ้นกันนะครับผม มาแล้วครับมาแล้ว
ตะโลย
แต้มแรกของเรา
เกือบหลับครับเมื่อกี้แต่กลับมาได้ครับ นี่
มันเปี้ยโดนเอาขึ้นได้เงี้ยเลยว่าหันน่ะตกขึ้นว่าสนุก
แมนครับ
แต่แล้วตักอ่ะ
อีโดนไอ้ให้ยืดเรียนก็
บอกว่านี่เขาฟังแล้วนี่
โอ้ต่อ ย่า
โอ้ยนี่เหรอไม่ได้ตักหรอวะตักวะ
ตักมันให้เบ็ดตรงนี้หน่อยนึงเนาะ
ไงวะ เฮ้ยไงแต่อยู่
เดี๋ยวใจเย็น
อยู่
เอาไปเออตั้งแต่ไหนมาเออ
เขาฟังว่ะเดี๋ยว โอ
อุ้ยโอ้
้
ว่ายืดสวิงออกอีกเนาะ
โอ้ปล่อยปลา
สวิง
ปล่อยแสนสับแล้วครับ
ตักไว้
ในหน้าตา
กินขี้เดียนเนี่ย
โปรแสนสับแล้ว
เอากินไก่ว่าไป
ปลาอย่างนี้กินไก่อีหลีแปลกอีหลีเด้
มาตายกันเลย กินขออะไร
ตะขอไต
ที่แตกกี่เดียนนี่
ปลากินขี้ไก่เดือน โอ้ย
ตกปนิ่มเลย
เบิ่งเบ็ดเหยื่อก่อนไม่จะโทรอย่างนี้บ่กินนะครับ
เบียร์ไม่มีประโยชน์เลย
เป็ดกินครับเป็ดกิน ไหน
เอา ตัวเงือบเงือบเงือบบ่มีหยัง
ไปไหน
บ่มีหยังเอ็นยืบบืบบืบอยู่กูละเงืดละวัน
เอาเงินปลา
เอา
เอาอยู่ครับอยู่
มันเรียนนี่เอา
แสดงว่าปลาไม่อยู่แล้วปลามันวิ่งมานะครับ
เบิ่งโตมันก่อน โอ้ยเสีย
ปลาอะไรเฮ้ยปลานิน้
โอ ยเสียสื่อเบสปานิน
นี่มันไม่ปลานิน
ปานินปานินปานิน
โอ้ปลานินเลย
เอาไปเมื่อกี้
ปลานินโบปลานินโบ
ปานินกินไปแล้วปานิน
โอ้ เอาปลากินแล้วครับ
เอาทุนลังหาหยอดลุมไหมหน้ามาไหม
เอาแล้วเอาแล้วโอ้มันนี่มาพอได้ตกปลา
เบียกไหม เบิ่งค่ากุญแจรถ
ของกันของกัน
ทุนลังหา หยอดหลุมนะช่วงบ่ายหน้าว่าจะหายางหยอดหลุม
ทางขึ้นครับพี่รออมพี่ออมพี่มาแม่นมาแม่นออมพุ่นออมพุ่นมาแม่น
แม่นบ่
บ่บ่บ่
ถึก
ถึกแล้ว
ตีไปถือหมอมันกินอีหลีเขาก็ตีไปไหม พันนั่นเหรอ
ค่ากุญแจรถ
กินช่วงบ่าย
เนี่ยเป็นไงวะ
ปันเลยตัวนี้ดอกวังโลเนี่ยก็ถึงโลดอก
บ่ใหญ่ดอก เก็บเตรียมเนาะ รู้แล้วบะ
บ่มันเรียนสวน
โอ้ย้อน
พี่มันมาเรียน ตามตามนะพี่
บ่ถูกดอกเบ็ดเบอร์ใหญ่อยู่เบอร์3พุ่นน่ะ
แม่นบ่ งัดแม่มันเลยกัน
ปันเลย
ปวดแขนมาเรียนไปตึอันนี้ใครอยู่ถึงหลอกนี่นะ
เด็กก็บ่เปิดให้กันเนาะว่ากัน
โอ้ยมันลูก
งัดเลยติ
เฮ้ย
ลงตัวก็แม่ไปยังคือ
ปนินวะ
นิน นิน
เอ้ย
นิน นิน
แม่ม
มีถึงอีหยังล่ะ เอาอยู่บ่
ปลาเป็นเพียปล่อยเอา
เอามาโหลด เอามาโหลดมาโหลดมันติดส่วนหมูไปอันนั้น
อุ้ยมิน
เฮ้ยอันนี้ปลาอีหยัง
ยี่สก
มันเป็นอีหยัง
โศกจัน
ยี่สกยี่สก
บ่มันเป็นอีหยัง มันก็เป็นดูหน่อย
เอาโปรแกรมสับอีกแล้ว มันตาเสดือดว่าปลากินนะ
ปลานิน
อันนี้อีกแล้ว
ปลานินปลานิน ปลานินอีกแล้วปลานินอีกแล้วปลานินอีกแล้ว นินอีกแล้ว
มาแล้วหลุดอีกแล้วหลุดไปแล้วไปสวยๆเลยครับ เอากินย้อนครับกินย้อน
จอดนะสิ อยู่นี่ ย้อนตับเลย
อยู่ไป
ดู
สับเลยอยู่เลย
โอ้ตัวนี้เนี่ยตึงว่ะ
นวลจันทร์เนี่ยกินย้อน
เฮ้ยหลุด ไหมเจม ตึงไหม
โอ
หลุดแล้ว
้
อุ้ยมันปล่อยมันย่อนโดนไหม
บ่มีฝีมืออีกแล้ว
ตึงต้นตึง
บ่มีฝีมือ ปล่อยปลา
ตัวนี้ตึงเลย
นวลจันทร์นวลจันทร์นวลจันทร์กินใส่สัก
สวิงอ่ะ
นะครับผม กินแล้วครับเมื่อกี้กระโดดเลยนะครับผม
เฮ้ยตัวใหญ่เจมส์เจมส์
นี่เบ็ดสองเอกบ่ยัน ยี่สุก
เอา
ใส่แว่นครับผม เจ้า ปลากินครับปลากิน สักเบาๆเบาๆ อยู่แล้วยังไงวิ่งเร็วนะ อยู่เร็วนะ
ปลาตัวนี้
เศร้าเลย
กินย้อน
ไปมันจัน
ว้ามันใหญ่ ตัวน้อย ตัวน่ะเรือน หมงหมงหมงมาก
น่ะมันตื่นหรอก ว่าป่ามันคือมาดึงไปว่ามัน หนักตะกว่าดิ
ตัวน้อยเนาะ ดึงเข้าไปนี่ตัวน้อย ว่าเรียนดูดูนะถ้าตัวว่าหันตึงยี่ดี ตัวนะควัน ไป โอ้ยปะนินปะนิน
ปลาหนึ
ปะนินอีกแล้วปะนิ่นอีกแล้ว
ง
ตาย ว่าสมโอเบสว่าตีแท้เถอะโตปลาไหม
มึงตัวปลากับมึงเบ็ดกับคันเบ็ด เอามา
ผ่ามาจับเอา
ก็บ่ไปทายก่อนแน่เนาะ
เอา
บัดแหงโพด
อยู่วะนี่ ตัวน้อยเท่ มันก็ดังแห้งอยู่
อู้เรียนแหมเมื่อกี้แหม
โอ้ยตัวป่า บอก ห้องกล้ากล้า เดี๋ยวนี้มาตัดให้เลยยังไงดิ เบิ้งเบิ้งเบิ้งป่าปลาเลย
ไหน โอ้ นี่ดิหนักน้ำปลาบัว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
สวรรค์
ยี่สกไซโล
ถึงบ่โล
มาแล้วครับ
ปลานิ่นอีกแล้ว
ไปกินแล้วสาวเลยกินยอด อยู่ไหม
โอ้โดดเลยคุณ
กินเที่ยงไปได้ดิ
จ้วนมีม้วนจันทร์นี่
ยี่สกแล้วอะ ตึงดีตัวเนี่ย เอาไปใส่ละเพื่อนนั่นน่ะ
นอนหรอวะง่วง
หุ่นไปดักรถหุ่น
มันสำคัญหรอวะ เรามันมาหนูมันแรงรูดรูดมาก
ไม่หรอมาสู่อยู่ข้างฟังดิ รอดูกันว่าจะไซส์ใหญ่แค่ไหนครับ
โอ้ยทำกันล่ะ
นี่ อย่า รอดูครับจะมีคนปล่อยปลาไหมนะครับผม
ปลานินปลานินอีกแล้ว
มาแล้วครับ
กินยน
วันนี้มันพาครับมาแล้วครับผม ปลากินอยู่ข้างป่าบัวครับ โอ้ย
ไปแว่นไปแว่น ดีดีดี
โบโบ
ปลานินปลานิน
โบโบรอดยาก
เอาเอาเอา นี่
โบโบรอดยาก ตัวนี้ตึงครับตัวนี้ตึง
เนี่ยเยอะฟัง
ตกใจหมดเลยเหมือนกันไหม
ขั้นตีไปว่าอย่างนี้นี่
เดี๋ยว
น้ำหนักเงี้ยน้ำเหล่าอาเจนี่เงี้ยรถเดียวนี่
เดี๋ยว เพิ่งตีเหรอ
ฮะ โล่อยู่ตัวนี้ เตี้ยวอันนี้เด้อันตีตุบไปว่าหันไหม
ตอนว่ากล่องที่ดังมวนน้องตกใจว่าที่ดังยังแข้งนี่มันหันน้องมันเรียนกระชากเว้ย แสดงว่ามันกวนได้ตอนแรกน่ะ โอ้ดูตัวนี้ครับผม พร้อมตักครับพร้อมตัก
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ตัวนี้
ยี่สกยี่สก
ปลาบัว เออปลานินอีกแล้ว ปลานินอีกแล้วปลานินอีกแล้ว
มาถึง โลเดียว
ปลานินอีกแล้วครับปลานินครับ
นี่ ครับโอ้นี่สกไซ
นี่ตัวนี้หอดโล
โลครับผม สับอีกแล้วสับอีกแล้ว
ใส่ละเจ๊ปลาหลุดอ่ะ
นี่ลูกปลาพันปลา
โอ้ยปลานินปลานิน
ลูกปลาพันปลา
อุ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บ
ตกน้ำตกน้ำตกน้ำ
เอาเอ้ย
พวกเราโดนแล้วนะ โดนแล้ว
โดดแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
นี่เหรอ
เอ้ย
แมนบ่อยู่นี่ มันขั้นนี้ขั้นกลาง
แค่นี้แหละ
บ่อยู่
อยู่
โอ้ยย้อนนะ
มันเสาพุ่นละมันพอจะเต็มที่วะ
ปาดอยู่เรื่องบน ปลาตัวนี้หน่อยลากกับลากว่าประทับใจโบ้แอกทีเดียวนะทำขาขี่กระเทอะนี่เว้ย พ่อโลกบ่ล่ะเจม
กินจนเป็นบ้าอู้ ยี่สก
อันนี้อีกแล้ว
ยี่สกน้อย เอาละครับมาดูผลงานวันนี้นะครับผม ย้ายที่ใหม่นะครับ เพิ่งมาลงวันแรกนะครับผม มาดูผลงานกันครับ
เอา ของเบ็ดของเบ็ดผู้ใด
นี่ ยกขึ้นยกขึ้นไม่เปียกผุนไฟผุนป้ายาม นี่ ผลงานของเรา พอได้ไปลาบนะครับผม ยีสกน่าจะประมาณ11 แต้มนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม เป็นไงหน้าแดงหมด <laughs> เพิ่งเข้าวงการนะครับนี่ครับ
กระแทกกระแทก
ต่อไปนี่จะ เรียกไปตกปลานิลด้วยนะครับ
ยกขึ้นเขายกขึ้นเขายกขึ้นเลย